อากาศ
มันอยู่บ้านเราจะ
เตะเลย
แทนเข้าเลยเข้าเลยแม่เลย
เตะด้วยเออ เฮ้ยติ๊กเกอร์อ่ะต่อ
ที่เขาเล่นกันได้นะ
เลิกไว้เลิกไว้
เขาเล่นกันไง
เอาเตะให้โดนแต้ม เตะให้เขาก่อน ให้แต้มขึ้นนะ
แมนเบิ้ลเลยเบิ้ลอ่ะ
น้องแพนรู้เปล่าว่าได้แต้มไง
แพ้หลบด้วยเออ
เตะเออ เตะให้โดนลูก
ปังตามด้วยเล่นอย่าเล่นเตะ ขวาซ้ายต่อเออนั่นแหละ มาลุก โต๊ะ อ้าวอย่าบนอย่าบนไม่เกี่ยว
มีโวยด้วย
เตะไหนก็ได้ครับ
โอ้ ครับค่ะกลัวเหรอลูก อ๋อ
เริ่ม
แทนเร็วแทนเร็ว
ไปเยอะหยุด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  มานี่ครับ มานี่มานี่
แล้วก็เชียร์สองคนเลยนะลูกนะ
อากาศอากาศอากาศ
ตั้งการ
เชียร์กัน น้องแอนเตะ เตะเลยเขาไปเตะเลยน้องแอน เตะ
เตะสูงดิ
เตะให้โดน เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกเดี๋ยวกู
เตะขวาซ้าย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 
เดี๋ยวลูก
อะไร
ดูพี่แทนไงดูพี่แทน
และอะไร
ดูพี่แทน
แม่อัน
ดูพี่แทน
อะไร
พี่แทน
แม่อันนั้นอะไร
ดูพี่แทนดิ
แม่อันนั้นอะไร
เอ้า
อันนี้ดู